สับเปลี่ยนบุ้งกีเรียบร้อยครับ ไปขุดทางนะครับเอ๊ะขุดทางนะ นี่ครับ ใส่บุ้งกีใหญ่แล้วโหมาดิครับก็มาดิครับ เออ กีใหญ่นี่แป๊บเดียว จะให้ ผู้ใหญ่นะ ถือว่าใหญ่นะครับ หกสิบ ก็ประมาณเจ็ดสิบอะเป็นเจ็ดสิบแปดสิบมั้งเนี่ย เจ็ดสิบแหละ เท่าใบแท็กรถ ร้อยสี่อะครับ บังคับทางโดย พิชิตครับ ไหนไปไหนแล้ว โบกรถครับ มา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  มามามา เออ โอ้รถใหญ่รถใหญ่ ชิดรถใหญ่ ถ้าไม่ ไม่อันนี้นะ เดินสบายเลย ถ้ามันไม่ติด ต้องโยกแบบนี้ครับ เดินไปหน้างานครับ ภายในก็แจ๋วอยู่นะครับ ลดความเร็วเขตพื้นที่โรงเรียน ไมโครก็ได้แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องลดละความเร็ว <laughs> เป็นหวัดนะ ฝั่งนู้นก็ ใส่เสร็จหมดแล้วนะ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จมาแล้ว เออ แล้วก็ไปฝั่งสระบ้างแล้วครับ ข้างลาดยางครับดีนะที่มี ตัวเดินในลาดยางครับ มันก็เลยไม่ต้องรองพื้นนะครับ นี่ครับขุดตรงนี้นะครับ หนองใหญ่
เออเอาอันนั้นแหละ เดี๋ยวจะทำอันนี้เรา พี่เมย์พี่เมย์ หาไอ้ที่ว่าไอ้ที่แกบอกอ่ะไอ้
ចាក់ ស្លូបមក
หืม
ចាក់ស្លូបឡើងមកនេះ
ปัวเลย
ក៏អានេះជ្រៅមួយម៉ែត្រណោះម៉ែត្រជាង
อ๋อจีจอเป็นนี่จะมาเม็ด
អឺម៉ែត្រ ជាង
เอาไปสโลปแล้วเนาะ
អឺ នេះគីមអយនេះចេញឲ្យដល់ចែនេះ
บาท
មានบ่
เดี๋ยวก็สโลปเราเด้อ
ហើយទៅ មើលក្នុង
ใหญ่ใหญ่สโลปเลย
อ๋อดะต้องกับปัวเลยเจ้
មិននេះគឺថាអាបតននិយាយគ្នាតែយកមួយម៉ែត្រចុះណោះ
เบอร์ถ้าเอาเม็ดลงอ่ะสบายหมู
តននិយាយគ្នាតែមួយម៉ែត្រចុះ
ไม่
ដល់ចេះទៅយ៉ាងណា
ไม่ใช่ดินเดิมล่างอยู่นะ ไม่ใช่ดินเดิมข้างล่างนู่นบอกพิชิต
เดิมล่างก็สามเมตรมันรู้ฮะ
ก็นั่นแหละ มันต้องขุดลึกไง
ยี่บะเกลือนี่นี่เกลือนี่ลูนี่
ตัด
ใหญ่มาเดี๋ยวใหญ่ตัดหญ้าก่อน
เออ
ตัดเครื่องตัดหญ้าอยู่
เออ กีทาโยตรากี
ตัด
เนี่ยที่ปลาตัวนี้รอกันได้
ทา
ดอลลาร์นี่ดอล
เลยโทนตรงนั้น
ฮะ เลยโถ
เลยโท
อู้ ง่ายเลย
ไม่ทะเลยโถ
ปะท้อนเหรอตัว
เบื่อคอเฮ้ยนี่
ไม่จะพอ
แต่คือการเกิดที่ตรงแรก แต่คือการเกิดที่ตรงแรก
มันมันจีดอลโทปะเนี่ยสิ
แต่แรก
จีดาวท้อดะตึมโทพอดีเลยไหมเนี่ย
ไม่ได้คือ อยากกินไหมตรา
เช็คงานนะครับ
นี่ตีปลาตัวนี้เลย ตัวนี้ขุดได้เลย
เอา เนี่ยไม้อะตีป่ะพี่
อืม
<laughs>
ใช่โง่ดิ
มวยได้เนาะ โอ้เฉดอ๋อเนาะ ถ้าดินเดิมข้างล่างอ่ะ ผมว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะเอาดินเดิมข้างล่าง ผมเห็นเมมพูดเมื่อวาน
เดิมข้างล่าง
อืมอยู่กรอมเด้อ
ระดับดินเดิมล่าง
อืม
เนาะเราต้องขุดอ้อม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 นั่นแหละดินเดิมล่าง
ได้ ต้นใหญ่ๆ
อืม โอ้ถ้าดินเดิมล่างนี้ได้มหาศาลเลยเด้นี่ มันไงมันโรยเต้จี
ได้เยอะได้เอาเนี่ย
<laughs> ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้โห ดินเดิมล่างก็นี่แหละ ต้องเปิดดินข้างบนออกก่อน
โอ้ มือ จะระดับนั้นเลย ไม่งั้นก็กลบอันนั้นขึ้นมา
เนาะ
อืม
ให้มันเท่านี้นี่
เออ
เนาะมันเต็น
เลยเนี่ยมัน
บาน อู้ลึกนะนี่ ขุดยาก กว่าจะเสร็จเนาะ
อะไรขึ้นมาใช้เอาดินมาถมอีก
ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่กันแล้วกันวิเคราะห์ก่อน